ฮะก็ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กะคลิปนี้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง แถวบ้านผม นี่บรรยากาศล้อมรอบด้วยภูเขาพี่น้องเอ้ย มีแต่ภูเขาล้อมรอบบ้านผมเด้อพี่น้องมุกดาหารเนี่ย สิบ่มีไอ้บรรยากาศทุ่งนา คือจั่งบุรีรัมย์เด้อนี่เห็นบ่ ซูมให้พี่น้องเบิ่ง พู้น มีแต่ภูเขาแหละพี่น้อง เออกะไอ้คลิปนี้พี่น้องคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายมา พอดีว่าผมแล่นไปเบิ่งไอ้ราคาข้าวพี่น้องราคาข้าวที่มุกดาหารนี่ ก็เลยมาอัปเดตให้ไอ้พี่น้องเบิ่ง กะ ไอ้ข้าวมะลิไอ้มะลิหนึ่งศูนย์ห้านี่พี่น้อง ข้าวเปลือกมะลิหนึ่งศูนย์ห้านี่ สิบสามบาทห้าสิบพี่น้อง เออถูกกว่าบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ เออข้าวไอ้ ไอ้ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าถูกกว่าบุรีรัมย์พี่น้อง เอออยู่บุรีรัมย์นี่ที่ผมอัปเดตให้พี่น้องดูก่อนที่ก่อนที่ผมจะมาไอ้มุกดาหารก็เนาะตอนนั้นมันสิบสี่บาทเนาะเออแต่ตอนนี้บุรีรัมย์ผมไม่รู้ว่ามัน กิโลจักบาท แต่มื้อนี้ผมแล่นไปเมืองมานี่ ไปดูราคาข้าวที่อำเภอเมืองมุกดาหารเนี่ยพี่น้อง สิบสามบาทห้าสิบพี่น้องข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะ ส่วนในข้าวเหนียวกขหกพี่น้องข้าวเหนียวกขหกนี่ เก้าบาทพี่น้องเอ้ย เก้าบาทหนึ่ง คือ อันนี้ผมผมแบบ ผมค้างคาใจมากๆเลยนะเออสำหรับแต่ไผมีใครมีความรู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้พี่น้อง คือเวลา เวลาไอ้ ไอ้พวกที่เขาเรียกเอิ้นว่าหยังพวกโรงสีหรือว่านายทุนเขาซื้อเข้าไปนี่ ข้าวเหนียวนี่ซื้อถูกเดะพี่น้องซื้อถูกแต่ว่าพอเวลาเอาไปสีเป็นข้าวสารนี่ ข้าวเหนียวนี่สิขายแพงขายแพงกว่าข้าวเจ้า ทั้งๆที่ข้าวเจ้านี่ข้าวเจ้าข้าวเปลือกนี่ซื้อแพง เออแต่ พอไปขาย สีขายเป็นข้าวไอ้ข้าวสารนี่ ข้าวเจ้านี่จะขายถูก แม่นบ่พี่น้องสังเกตบ่ผมก็งงคือกัน เออความจริงแล้วนี่ ถ้าซื้อถ้าซื้อถูกก็ต้องขายถูกแม่นบ่ล่ะเออถ้าซื้อแพงก็ต้องขายแพง แต่แต่ข้าวนี่เป็นอะไรที่แบบ เป็นอะไรที่พิลึกพิสดารน่ะพี่น้องแม่นบ่ <laughs> เออข้าวเหนียวนี่ซื้อถูก แต่พอไปขายนี่ สีขายนี่เป็น กลายเป็นข้าวสารข้าวเหนียวแพง เออแต่ข้าวแต่ข้าวเปลือกข้าวเจ้านี่ ซื้อซื้อแพงแต่เอาไปขายนี่ขายถูก อืม แต่บทสรุปแล้วก็คือ ถึงจะซื้อถูกหรือซื้อแพงถึงข้าวจะราคาแพงหรือว่าจะข้าวจะราคาถูกสุดท้ายแล้วชาวนาเราก็ ขายข้าวราคาถูกคือเก่า แม่นบ่ คืออย่างช่วงนี้แหละพี่น้องเข้าไปเบิ่งได้เลย ในช่องหลักไม่ว่าจะช่องหลักช่องรองน่ะ คือตอนนี้น่ะคือราคาข้าวในตลาดโลกน่ะ คือมันพุ่งสูงมากเลยนะพี่น้อง เออ คือแบบส่งข้าว ข้าวไทยส่งออกนี่ เป็นอันดับต้นๆของโลก เออ และตอนนี้นี่มีความต้องการมากเลย อืม แต่ว่า แต่ว่าพี่น้องชาวนาไทยเราเนี่ย ได้อิหยังพี่น้อง บ่ได้อิหยัง ไม่ได้อะไรเลย เออ คืออย่างตอนนี้แหละ สิเอาข้าวอิหยังไปขายให้ ถึง ถึงบอกว่าช่วงนี้ข้าวส่งออกดี แต่ชาวนาก็เอา บ่มีข้าวไปขาย เออ ถึงมีข้าวไปขายก็ได้ราคาต่ำเหมือนเดิม เออ ได้ราคาต่ำคือเก่า คืออย่างที่ ที่ผมบอกอะ ข้าวนี่ ตอนนี้มุกดาหารนี่ ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าน่ะ สิบสามบาทห้าสิบ แต่พอไปขายจริงๆก็ไม่ได้ สิบสามบาทห้าสิบ หรอกพี่น้อง ได้แค่ สิบสาม บาท หรือ สิบสอง บาทกว่า เออ คือจะตินู่นตินั่นตินี่เด้ เออ คือไอ้มุกดาหารนี่ เขา เขาจะ เขาจะบ่ติว่าข้าวปน อืม เออ ก็ติว่าข้าวปนนั่นแหละเนาะ เออ เขาจะติว่าข้าวเหนียวปนเด้ เออ มุกดาหารเนี่ยเวลาเอาข้าว เวลาเอาข้าวเจ้าไปขายเนี่ย เขาจะติเลยบอกโอ้ย อันนี้มีข้าวเหนียวปนนะ หักนะ เออ เออ แต่พอไอ้บุรีรัมย์พี่น้อง บุรีรัมย์นี่ เวลาเอาข้าวเจ้าไปขายนี่ เขาติ ติว่ามีข้าวแดงปน <laughs> เออ คือทั้งๆที่แบบ แม่มัน มัน มันหาเรื่องติจนได้เนี่ยพี่น้อง สรุปแล้วก็คือไม่ว่าจะข้าวไทยนี่ ไม่ว่าจะส่งออกดีสักแค่ไหน เออ ตลาดโลกต้องการสักแค่ไหน ถึงขายดีในรอบ สิบ ปี ยี่สิบ ปีอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายแล้วเนี่ยชาวนาเราเนี่ยก็ไม่ได้อะไรพี่น้อง บ่ได้อิหยัง เพราะว่าอะไร เพราะว่านโยบายของภาครัฐนี่ คือเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับชาวนา เออ เขาบ่ได้ให้เขาให้ความสำคัญกับเขา เพราะว่าอะไร ก็พี่น้องก็คิดพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เออ ว่าผ่านมาแต่ละยุคทุกยุคทุกสมัยนี่ มีสมัยไหนบ้าง ที่ไอ้ชาวนาจะพอมีตังค์บ้างนี่ เออ ตั้งแต่ผมเกิดมานะ สามสิบ กว่าปีนี่ ผมจำได้แค่สมัยเดียวอะ แค่สมัยยิ่งลักษณ์ แค่นั้นแหละ เออ แค่สมัยยิ่งลักษณ์ แค่สมัยเดียว เออ ที่ชาวนาจะพอแบบได้กำไรบ้าง แค่นั้น เออ แค่นั้น แค่สมัยเดียว แต่สุดท้ายแล้วนี่ ยิ่งลักษณ์ก็อยู่ไม่ได้ แม่นบ่ เออ สุดท้ายแล้วก็ ตอนนี้ก็ชาวนาเฮาก็แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรม ตอนนี้ก็เบิ่งเอา เออ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย พี่น้องเอ้ย มาอัปเดตราคาข้าวเล่าสู่กันฟัง อืม ว่าช่วงนี้นี่ มุกดาหารผมไปดูมาแล้วเนี่ย ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าน่ะ สิบสามบาทห้าสิบ เออ ส่วนข้าวเหนียวกขหกก็ เก้า บาท พี่น้อง เก้า บาท เออ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เออ อัปเดตข่าวสารเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม